เป็นไปได้ นะ อย่าว่าแต่ คนไทยเป็นหนึ่งเดียวกันเลยนะคนทั้งโลกเป็นหนึ่งเดียวกันก็ได้ ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวมาครองโลก เราจะผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวกันเลย เพราะว่านี่คือวิสัยมนุษย์ เราจะรวมกันได้ก็ต่อเมื่อมีศัตรูร่วม
โอ้
ใช่ไหม ถ้าอเมริกาหรือว่า จีน มายึดครองประเทศวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ย คนไทยจะเป็น Oneness กันเลย
โอ้โห
ใช่ไหม ไอ้นี่ก็คือก็คือ วิสัยของมนุษย์ไง
มันเหมือน
เราจะเป็นเราจะเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ก็ต่อเมื่อเรามีศัตรูร่วม ใช่ไหม อเมริกาเนี่ยจึง พยายามทรัมป์เนี่ยก็จึงพยายาม
โอ้
ทำให้คนรู้สึกว่าเรามีศัตรูร่วมนะคือพวก อิมิแกรนต์พวกชนต่างด้าวพวกนี้
อืม
มันทำให้ประเทศเรา สูญเสียความยิ่งใหญ่รวมทั้งจีนด้วย
อืม
แต่ว่า วิธีการนี้ไม่สำเร็จนะเพราะ ไอ้คน หลายคนก็ไม่ไม่สามารถจะรับความคิดแบบนี้ได้ว่าพวก
อืมอืม
ชน ผู้อพยพเนี่ยนะมันเป็นศัตรูของอเมริกา นะแต่นี่คือสิ่งที่นักการเมืองพยายามทำก็คือพยายาม ที่จะปลุก ให้คน ตระหนักว่ามันมีศัตรูร่วม
มันเหมือนสงครามจิตวิทยาเลยนะอาจารย์
มันก็ มันก็ไม่เชิงเป็นสงครามจิตวิทยาแต่มันเป็นมันเป็นมันเป็นการใช้จิตวิทยาพื้นฐาน มาทำให้คนเนี่ย ต้องเกิดความกลัวหรือเกิดความเกลียด
อืม
จึงจะ ผนึกกำลังกันได้ แต่ทำไมเราไม่ใช่ความรักอ่ะ ใช่ไหม
อืมกำลังจะถามอาจารย์พอดีครับมันมันมีทางอื่นบ้างไหม
ก็ใช้ความรักเนี่ย ที่จริงเนี่ยตอนนี้เราน่าจะตระหนักนะ ว่า โลกทั้งโลกเนี่ย มันกำลังจะ เผชิญกับภัยพิบัติ นะ ห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยตอนที่นีลอาร์มสตรองไปเหยียบ ดวงจันทร์ นะ โลกเนี่ย มันไม่อยู่ในภาวะที่เลวร้ายขนาดนี้ นะ ผ่านไปห้าสิบปีเนี่ย เรามี วิทยาการล้ำยุคเรามีเทคโนโลยีก้าวหน้ามากมายเรามีความรู้เกี่ยวกับจักรวาล และเอกภพ นะ แต่ความรู้เหล่านี้มันไม่ได้ช่วยทำให้เราเนี่ย รักโลกใบนี้มากขึ้นเลย ที่จริงความรู้ที่เรามีมันก็ทำให้เราตระหนักนะว่าโหโลกตอนนี้กำลังน่ากลัวนะ โลกร้อนเนี่ยกำลังจะ ถึงขั้นวิกฤต
อืม
ตอนนี้สัตว์นานาชนิดเนี่ย ทั่วโลกเลยนะมันอพยพแล้วนะ
ครับ
อพยพออกห่างจากเส้นสูงสุดขึ้นไปทางขั้วโลกเหนือ เฉลี่ยเนี่ยปีละสองกิโล
อ๋อ
นะสัตว์ทุกชนิดเลยนะ
ครับครับครับ
ไม่ว่าจะแมลงไม่ว่าจะเป็น นกหรือว่า สัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์เลี้ยงด้วยนมเนี่ยเฉลี่ยนะ มันเริ่มขึ้นเหนือไป ปีละสองกิโลบางชนิด ย้ายไปไกลมากพวก lobster บางบางชนิดมันมันมันอพยพห้าร้อยกิโลไปทางขั้วโลกเหนือ นะ โอ้ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ แต่เราเนี่ย ไม่ได้เกิดความตระหนักเลยนะว่า เอ้ยในเมื่อโลกมันกำลังจะวิกฤตแล้วเนี่ย เราจะร่วมมือกันกู้โลกยังไงบ้างมันไม่มีเลย ทั้งที่นี่คือนี่คือปัญหาร่วมไง ก็คงเหลือแต่วิธีเดียวอะที่โลกคนในโลกจะร่วมมือร่วมมือได้คือมีเอเลี่ยนพวกมนุษย์ต่างดาวมา ถึงจะรักกันนะ